สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนเลยค่ะมื้อนี้พาย่างเลาะ ป่าอ้อย ปลูกแต่วันที่ยี่สิบห้า นี่กำลังขึ้นก็มี ปลูกแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า พฤศจิกา ธันวา มกรา เดือนกว่า เดือนกว่า เกิดหมดไปเนาะนี่ บ่เหยียบน้อมติเถอะกบ อันนี้อ้อยอิหยังดำๆข่อยว่ามันหญ้า แตงก็เกิดละ โอ้ยหน่ออ้อยกำลังเกิดก็มี อันนี้ร่องกลาง ปาดกำลังเกิดก็มีแหม นี่หมู่เก่าในกลางก็เกิด สิย่างฮอดเถากบบ่เนี่ยโอ้ยล้ม โอ้ย เหยียบหน่ออ้อยเนาะ ผสมพงวาน มาไปถ่ายคลิปพะนะ ข่อยสิย่างฮอดแล้วบ่นี่ อู้แถวนี้ร่องกลางทั้งอ้อยเอาเก่าทั้งอ้อยใหม่ คือดำดำมันคนละพันธุ์ติเถอะกบ หมู่อ้อยเก่ามันคือเป็นดำดำ อือเกิดมั่วตัวกันไปหมดเลย ร่องกลางก็เกิด มั่วไปหมด เออ นี่อ้อยเก่าเด้นี่พี่น้อง ปลูกสองเที่ย เที่ยแรกบ่เกิด เกิดปะปลาย เที่ยสองเกิดเต็มที่ บ่เต็มที่ปานใดเดะล่ะ แต่ว่าหม้องเนี่ยเกิดดีมันเป็นโพน ทั้งเก่าทั้งใหม่หนาตึบเลย บักแตงคือเหี่ยวแท้ บักแตงโม ปลูกบักแตงโม กำลังเป็นดอกตัวนี้ กำลังสิเป็นดอก ถ้าสมพงษ์เอาหญ้าอ้อยอยู่พี่น้อง ฉันจะเดินถึงไหม เป็นจั่งใด หม้องนี้คือบ่เกิด บ่ทันเกิดติ เสียหญ้าผู้เดียว ได้หญ้าคนเดียว ทางนี้บ่ทันเกิดแม่นบ่ นี่แน่นอนกำลังแทงขึ้น อาเต้าเข้าบ้านไปเนาะ โอ้ยหญ้าคาริมๆแหม จังแท้วะ เขตแดน
ที่ให้มาหน้าบ่เคยสัมผัสมาเสียหญ้าเทื่อเลย
เสียหญ้าบ่เป็นเนาะ
อืม มันหญ้าหลายดอนนี่
เหลือทางพุ่นติ
หญ้าคู่นี่ครับน้องมุม สิเบิดแล้ว
ถอนรากมันติ
อืมหากนำตัวหลาย แห
หมู่ลางต้นมันคือนอนไปนำขี้ดินเลยอ้อย อ้อยลางต้นคือนอนไปนำขี้ดิน นั่นน่ะนั่นน่ะน่ะ มันเป็นจั่งซั้นน่ะ
ตัวนั้นมันหมู่นั่นเด้ หมู่อั่น
เนี่ย
หมู่ไผอะ
เนี่ยหมู่เนี่ย ไถขึ้นติ มันนอนไปนำขี้ดินนี่ ตอมันขึ้นมาสูง โอ้
มันอายุมันเกินก็ฟังขุดฝังใหม่ อายุมันเกิน หลาย อืม
บ่หมดเลย แต่มันได้ขึ้น
ดีกว่าบ่เก็บมันตัว อืมดีไป มันก็ยึดกันซ้ำนี่ อยู่จักหน่อยเนี่ยถ้ามันจงไว้มันโดนนี่ หากเจ้า
มื้อหนึ่งข้อยย่างมาข้อยเห็นต้นอ้อยข้อยว่าแม่นหญ้าข้อยไปดึงขึ้น <laughs> ลำอ้อยขึ้นมานำ
อืม
<laughs> ข้อยว่าแม่นหญ้ามันนอนไปนำขี้ดินจั่งซั้นเนาะนั่นข้อยก็ว่ามันหญ้าเนี่ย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 มันนอนแบบนี้
นี่ เนี่ยหญ้าไว้ ออกง่ายเนี่ย วันนั้น
หม้องนี้มันดงหญ้า หญ้าหวาย
นี่สิตามมาเสียก็ใหญ่ขึ้นมา
สามอยู่นี่สาม อยู่นี่สามไร่เต็มแปลง นี่มันสี่ สี่ไร่สองงานทางพู้นมันพอไร่บ่เจ้าว่า ทางพู้นสองงานบ่ สี่ไร่สองงาน
เดี๋ยวหน่อยก็อันตราย จงไว้
เกิดดีคักบัดนี้พี่น้องเอ้ย ทางนี้ทางนี้พอดีอยู่เดะเนาะแต่ว่าทางพู้นหนา หนาญ้อนอันเก่า
ทยอยไปเรื่อย ทยอยทยอย
ย่างมาจั่งซี้ก็คือปวดท้อง
อืมขั้นขึ้นก็มีเด้ วาย
ขุดหญ้าหวาย อื้อเพิ่นปลูกบักถั่วดินน่ะพู้นน่ะ นานั้นปลูกบักถั่วดิน มันเกิดดีแท้วะ
มันก็ออกหัก หักอยู่
อ้อยเดือนกว่าพี่น้อง
อืม
อ้อยเดือนกว่า
นั่นเนี่ย สิบนะ
อื้อ
อืมปล่อยต้น
รอบที่แล้วเป็นเดือนก็บ่เห็น รอบนี้เดือนกว่าขึ้นสงหลงแล้ว จักหน่อยก็หายามาฉีด อือ ทางนี้เขียวอึ้งเลย